สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะกับอาจารย์แอ้นาคราชนะคะ คนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงพี่ๆทุกคนมากนะคะในช่วงโควิดนี้ทางบ้านเทวานคราชนะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดรับแขกนะคะยังไม่ได้เปิดรับ คนที่มาทำพิธีกรรมทั้งเปิดองค์เปิดกรรม ดูดวงด้วยเพราะว่าเข้าพรรษานะคะออกพรรษาถึงจะเปิดคิวดูดวงนะคะในช่วงเวลาที่ มีสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าตอนนี้ สร้างถ้ำบ้านเทวานคราชเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นอันว่าจะได้ให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะและอีกไม่นานนะคะจะพาพี่ๆแบบได้เข้ามาปฏิบัติกันอยู่ข้างในนี้นะคะ ถ้ำบ้านเทวานคราชสถานที่ตรงนี้นะคะจะเอาไว้พาพี่ๆทุกคนปั่นธรรมสวดมนต์นั่งสมาธินะคะสำหรับคนไหนที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิเราจะเริ่มเปิดถ้ำภายในปีหน้านะคะเราวางแผนว่าปีหน้าปี 65 นะคะสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะการแพร่ระบาดของโลกนี้น้อยลงแล้วนะคะและทุกๆท่านเดินทางไปมา ข้ามจังหวัดได้สะดวกทุกคนฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ เราถึงจะทำการเปิดถ้ำและก็จัดงานไหว้ครูนะคะส่วนในเรื่องของการเปิดองค์เปิดกรรมนะคะก็ประมาณกลางเดือนกันยาหรือไม่ก็1 ตุลานะคะเราจะเปิดบ้านเทวานคราชรับคนที่มาเปิดกรรมเปิดองค์ นะคะส่วนในเรื่องของการดูดวงก็ต้อง ออกพรรษา นะคะพี่ๆคะ อดใจรอกันอีกนิดหน่อยนะคะ เราก็อยากทำงานของเรารับใช้เทวดาให้เต็มที่แต่ว่าในช่วงนี้เนาะ ก็อย่าว่ากันนะคะทุกคนรู้สึกคิดถึงกันนะคะหนูก็คิดถึงพี่ทุกคนเหมือนกันนะคะอยากเจออยากพูดอยากคุยอยากเห็นหน้าอยากทักทายเป็นยังไงบ้างใช่ไหมสบายดีไหม ทำงานเป็นไงค้าขายเป็นยังไงก็มีความรู้สึกอยากจะพูดอยากคุยอยากทักทายนะคะแล้วก็มีลูกศิษย์อีกหลายๆท่านนะคะที่ ติดต่อมาเหมือนกันว่าอยากมาเปิดบารมีอยากมาหาอาจารย์แล้วค่ะนะคะอยากจะมาเช็คอาการอยากเปิดบารมีนะคะว่าการปฏิบัติไปถึงไหนแล้ว นะคะ พี่ๆจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งอีกอึดใจเดียวนะคะ รอก่อนนะคะ ประมาณที่แน่ๆ1 ตุลานะ1 ตุลาบ้านเทวาเปิดแน่ๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่อุบลก็สถานการณ์โควิดก็ไม่รู้เป็นไรรอบนี้มาแรงมากค่ะ มาแรงจริงจนไม่สามารถว่า รับแขกยังไม่ได้ผู้ใหญ่บ้าน อ่ะต้องมาบอกเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งรับแขกเพราะว่า กลัวนะคะ เพราะว่า ชาวอุบลคนอีสานนะคะเข้าทำงานที่กรุงเทพเยอะมาก นะคะ ก็อีกช่วงหนึ่งก็ที่เขาปล่อยให้คนงาน กลับบ้านนะคะ มันก็เลย มีการกระจายของเชื้อนะคะ แล้วก็หมู่บ้านของเราก็ในตำบลของเราอำเภอของเราก็ยังมีคนที่ติดอยู่ ตอนนี้ก็รักษาหายเยอะแล้วนะคะ รอกันอีกนิดนึงนะคะ พี่ๆค่ะ คนไหนที่คิดถึงกันก็ทักทายนะคะ หรือว่าดูหนูไลฟ์สดในช่อง YouTube อาจารย์แอ้นาคราช หรือว่าดูใน Facebook นะคะที่ผู้วันเลสันหรือทักข้อความ หากันได้ก่อนนะคะ สุดท้ายที่ทุกคนจะต้องดูแลสุขภาพนะคะ จะต้องฉีดวัคซีนให้ครบ นะคะ จะได้มาเจอกันนะคะ รักและก็คิดถึงพี่ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ไปไหนมาไหนต้องใส่ผ้าปิดปาก นะคะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะมาพูดทักทายแค่นี้ค่ะ